ดีค่ะ วันนี้มาตกปลากันนะคะ วิวไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ ปึ้งโอ้ยไปไกลมากค่ะ ค่อยดูนะคะว่ามันจะติดไหมนะคะ สติยามเย็นจ้าหนาวหนาวอุ่นอุ่นร้อนร้อนนะคะ ตอนนี้อยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านน้องแอนน้องแอนนอนอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่แหละชีวิตคนมาทำงานในเมืองไทยนะคะ อยู่นู่นเลยค่ะ สบายมากอยู่กลางทะเลเลยนะคะ <laughs> ทะเลบ้านมึงดิ <laughs> ส่วนน้องใหม่ก็กำลังนวดสนามยาอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ เราเราจะรู้อะไรไงว่ามันติดไม่ติด
ก็ดูจากคันเบ็ดนั่นแหละมันดึงแล้วน่ะ
ว้าวปลาลึงเราค่ะค่ะทุกคนใกล้ติดแล้วใกล้ติดแล้วปาดปาดอะไรมันจะเยอะขนาดนี้จะไม่เยอะอะไรไงเนาะเลี้ยงเองเนาะ <laughs> มาตกในบ่อที่เขาเลี้ยงปลา มันก็ต้องติดอย่างนี้แหละค่ะทุกคน หลุดเหรอ ไม่ไม่วันก่อนน่ะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่เลยโคตรแรงเลยเอที่ไอ้ตอกมันมาอะไรแล้วทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
หาปลาไม่เจอเลย ไม่ไม่
อ้าวมันคือปลา มันได้มาสองตัวแน่เลย
กดถ่ายให้หน่อยสิ
อุ้ย
กดถ่ายคลิปไปหน่อยดิโทรศัพท์นี่นะ
ไม่เองนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ถ่ายยัง
ไถเหลียงมันยังไม่ถึงถ้วยสับเลย เอาทำไมมันเลยตัวเรียกจัง
วิดีโอนะ
ปลานิ่นแน่ๆเลย
ปลานี่ปลากระทิงไอปลานี่
อะไรจะไรเลี้ยวขนาดนี้ ว้าว ไข่เยอะไหม
เต็มท้องเลย มีแต่ปลาใน
โอเค ลุงเปิดมาว่าปล่อยห้าหมื่นนึงเท่าไรไม่รู้ปลานี่นาน โอเคค่ะทุกคนเขาเอิญยัง เอิญนี่แหละที่หนูบอกพี่หน่อยเมื่อวานน่ะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะมือสะอาด
ยำนมจีนไม่ใช่นี่
มันบ่มีอันเนี้ย
ยำขนมจีนนะคะ คือยังเปลี่ยนก้อนๆอยู่นะคะ
นมจีนบูหรือเปล่าไม่ใหญ่
มันจะหมูแดงนมจีนเนาะ
อืมจะบูดได้ไงไปถึงสามวันแล้ว
ไม่บูดหรอก
แต่แต่ผมมาอยู่อ่ะ
อ่า กินอยู่กลางทางนะคะ อยู่สนามหญ้านะคะ สบายไหมคะ
ที่บรรยากาศวันนี้ผมมีแล้ว
มีแต่คนงานจ้ะ เต็มเต็มงานจัดเลี้ยงวันที่
เออพนักงานกันได้เรียกพนักงานไม่ต้องเรียกคนงาน
อ้าวมันต่างกันยังไงก็ดูดูนิดนึงใช่ไหม
คนงานกับพนักงานมาต่างกันเลย
อืม
คนงานคือพวกคนงานก่อสร้าง
แล้วมึงก่อสร้างไหม
เฮ้ยไม่ใช่ก่อสร้าง
กับกัน
หน่อยว่าเขาคนคนขับรถปะโทอืมพนักงานทำลาย
คุณคนไก่ทอด อร่อยเกินนะคะเราแต่มะกอกนะคะทุกคน
เนี่ยพนักงานทำลาย
กินอยู่สนามยาจ้า
มาภายในอีกมือสองมือไปตัดมะพร้าวแซงของไข่ในบ้านได้นะมะพร้าวแซงข้างใต้เด้ออืม